เขาว่ามันสารภาพรักกันแน่เลยอะ
อะไรเหรอ
แม้ปรายยังไม่บอกกันเลย โอ้ยกูก็นึกว่าจะ
โอ้ยกูก็นึกว่าจะ
อะไรอีกพวกมึงเนี่ย เปล่า
เปล่า
แปลกๆนะพวกเธอ ไปกันเถอะ
แม้พรางตายนะ
แต่มันเล่นได้แค่สี่คนนะถ้าไม่เติมอ่ะ
งั้นมิวกับไอคิวเล่นกันสองคนนะ
ใช่ต่อ คิวเล่นเก่งจะตาย พวกเราสี่คนยังสู้คิวไม่ได้เลย นั้นพวกเราไปกัน
งั้นมึงจอยตามกูนะ
เค
น่ารักจังวะ คิดบ้าอะไรวะ กูไม่มีวันชอบมันหรอก
สองชั่วโมงผ่านไป
สนุกมากเลย จริง
แล้วพวกมึงอะเป็นไงบ้างว่าคิว ดี ดีไรว่าเพื่อน คบกันแล้วหรอ อุ้ย ในที่สุดมึงก็มีคู่สักทีเนาะ อะไร ไม่ต้องอาย กูรู้ ดีใจด้วยนะเว้ย กูเข้าใจ ไม่ต้องเขิน
ไอเคน เคนค่ะ
มีไรครับ
แฮม มันไปตั้งนานแล้ว
เอ้าหรอ กี้ครับเขาหิวอ่ะ
นั้นไปกันเถอะ bye bye นะ งั้นเราก็ไปกันเถอะ ไปบ้านเขาไหม
ไปสิเดี๋ยวจัดหนักให้
ก็พูดไป ปะไปกัน
เหลือกูคนเดียวสินะ ไม่มีใครเห็นหัวกูเลย อิจฉาคนมีคู่จังวะ แต่กูก็ไม่อยากมีแฟน แล้วกูอิจฉาคนอื่นเพื่อ
เอ้าไม่มีใครอยู่หรอ
ไม่อ่ะ
มึงอยากรู้ปะว่าไทยเนื้อคู่
อยาก
เอ้ากูยังพูดไม่เสร็จเลย
เออหน้าบอกมา
อยากรู้จริงดิ
จริง ไม่งั้นจะถามเหรอ
เอ้าอีนี่กวนตีนวะ แมวขาวเว้ย
ถ้าเป็นไปไม่ได้
ทำไมมึงเขินกูหรอ น่ารักชิบหาย ไม่กูไม่ได้ชอบมันสักหน่อย โอ้ย กูทนกับความรู้สึกกูไม่ได้แล้วว่ะ กูชอบมิว แต่กูจะบอกยังไงดีล่ะ กูว่ากูจะไม่บอกมิวดีกว่า
ตัดไปที่มิว กูเป็นอะไรวะเนี่ย ทำไมหัวใจเต้นแรงจังวะ หรือกูชอบคิวหรอ อะไรวะ ทำไงดีวะ ใครโทรมาวะ อะไรหรอ
เปล่า กูทนไม่ไหวละ
อะไรอีก
คือว่า เออ กูชอบมึงอะแล้วแต่มึงจะคิดยังไง
เราก็จบแล้วนะคะ ทุกคนคือคิดไม่ออกแล้วจริงๆ รอดูคลิปต่อไปรับรองสนุกแน่นอนค่ะ มั้ง แล้วก็ขอขอบคุณนะคะที่ดูเราจนจบ ขอขอบคุณผู้ติดตาม สามร้อย บวกบวกด้วยนะคะ